เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เราคือบริษัทที่เน้น ในเรื่องของบุคลากร เราเน้นเรื่องความเป็นเลิศของบุคลากร เราเน้นในเรื่องของการให้ความสำคัญกับบุคลากร เพราะว่าเราเชื่อว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจของเราเนี่ยมันคือการที่เราใช้ก็คือ people นะครับ people ไม่ใช่ไม่ใช่ resource แต่ people คือสินทรัพย์ที่จะสร้างผลกำไรระยะยาวให้ให้กับบริษัทของเรา ความหมายของ Titleist คือการที่เราเป็น number one ในตลาดในทุกๆ ผลิตภัณฑ์ที่เราลงแข่ง สิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องเป็นเลิศในด้านการสร้างตัว product ของเรา นอกจากนั้นเนี่ยเรายังเป็นบริษัทที่เป็นเลิศในทุกขบวนการ เรามีโรงงานผลิตลูกกอล์ฟที่เป็นของเราเอง เรามีเทคโนโลยีในการผลิตเป็นของเราเอง เพราะว่าเราต้องการที่จะควบคุมทำให้เรามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยครับมันมันสามารถที่จะตอบสนองแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดได้ในในเมื่อเราให้ความสำคัญในการที่เราจะสร้างสร้าง product ที่ดี สร้าง product ที่เป็นเป็นนวัตกรรม แล้วก็ทำตัวนี้ให้กับนักกอล์ฟที่หลงใหลในกีฬากอล์ฟเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็น product ที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องเน้นเรื่องของการที่มีคุณภาพที่เป็นเลิศ โดยการใช้นวัตกรรม ในกระบวนการผลิตผลิตลูกกอล์ฟผลิตบริการของเราออกมา โดยเราสร้าง สิ่งต่างๆเนี่ยครับเพื่อให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยมาตามเราแล้วเขาสบายกว่าเราเขามีความสุขมากกว่าเรา แล้วเขาก็สามารถเรียนรู้จากสิ่งที่พี่ๆสร้าง สิ่งที่พี่ๆถางงานเอาไว้ให้กับน้องๆได้
บริษัทเนี้ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของคนในบริษัทมาก ถ้าในเอาส่วนตัวของหนูก่อนละกันก็คือหนูอ่ะมีความตั้งใจที่จะแบบว่าอยากพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินในในแบบในประเทศให้มันดีขึ้น ระบบบางอย่างอ่ะถ้ามันเอาไปใช้กับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น มันก็จะส่งผลดีทั้งกับคนที่ทำงานในโรงพยาบาล แล้วก็ส่งผลดีกับผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาด้วย
ยังไงที่เราจะแบบเหมือนมียาเม็ดหนึ่งอะ เอาใส่เข้าไปในใจเขาอะ แล้วทำให้เขาแบบตื่นขึ้นมาแล้วมันอยากมาทำงานกับเราอะ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้มันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดเราคิดแบบนี้ได้ มันก็จะเริ่มตั้งคำถามเออ แล้วเราจะทำไงดีวะเพื่อให้มันเกิดบรรยากาศการทำงานอย่างเงี้ย ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความคิดในเรื่องของการทำพวก Happy Workplace อันนี้ก็คือวิธีคิดถ้าเกิดเราสามารถทำอย่างนี้ได้ มันก็จะสามารถทำให้คนเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีที่สุดได้เนาะเราสามารถสร้างอะไร คนเก่ง คนดี แล้วก็มีพลัง ทำงานเป็นทีมเป็น มันหมายความว่าอะไร support เป็น สนับสนุน คนอื่นเป็น ไม่ใช่กูจะ lead อย่างเดียวเลย กูจะนำอย่างเดียว เกิดมาเป็นผู้นำเว้ย จะนำอย่างเดียวนำได้ไหม นำไม่ได้ใช่ป่ะ ถ้าเราสามารถทำงานด้วยด้วย mindset แบบนี้ได้เนี่ย มันก็จะทำให้ทีมเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมแล้วเราก็สร้างทีมเป็นที่เป็นที่เป็นระดับ leader ของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างทีมของตัวเองได้ เราพัฒนาคน แล้วคนจะพัฒนาธุรกิจให้เรา
สิ่งที่ Titleist แสดงให้เห็นก็คืออย่างพี่ฉัตรแสดงให้เห็นเนี่ยคือใส่ใจกับคนคนที่ดีอยู่แล้วก็พัฒนาส่งเสริมต่อให้พัฒนาต่อได้อีก ส่วนคนที่เอ่อ people with problem เขาจะปรับยังไงให้คนคนนี้กลับมาเป็น good people ได้ ซึ่งรู้สึกว่าเป็นการตอบโจทย์ที่น่าสนใจในการบริหารจัดการคนมาค่ะ
เก่งไม่เท่าไหร่หรอกพอฝึกได้แต่คนดีเนี่ยฝึกยากกว่า กระบวนการใช้เวลานานฉะนั้นเนี่ยการเลือกคนมาสำคัญมากนะต้องใช้เวลานี้ให้มากนะครับก็คือหลักๆคือว่าเราสร้างทีมด้วยหนึ่ง คัดเลือกคนดี นะ สองดูแลให้ดีโดยสวัสดิการเงินเดือนที่ดี benchmark กับบริษัทดีๆนะฮะ แล้วก็สามดูแลเขาเนี่ยเอาคนดีไปดูแลคนดีด้วยความจริงใจสุดท้ายทุกอย่างมันก็ดีนะฮะ สำคัญคือได้คนดีมันจะได้มาหนึ่งอย่าง คนดีมันจะมีพลังงานดี นะมันจะมีความรักความจริงใจให้คนอื่น เสร็จแล้วมันจะเผื่อแผ่ นะเสร็จแล้วมันจะสร้างบรรยากาศที่ ค่อนข้างสมดุลนะ เดี๋ยวพอลงไปโรงงานจะเห็นว่าพนักงานเราค่อนข้างจะ ต่างจากโรงงานที่อื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองนะครับ อย่างน้อยๆพี่เชื่อพวกเราเป็นคนดีแหละเพราะว่าเรามาเรียนกับอาจารย์ถูกไหมเนี่ยเราเป็นคนดี นะเนี่ยดูหน้าตาเป็นคนดีนะยกมือเลยถูกไหม
ไม่ว่าที่ไหนนะครับ มันมีคนดีเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมก็ให้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกที่นะครับ แต่ว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยทุกที่ก็จะมีแบบนี้ครับก็คนครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นคนดีเนี่ยเราจะบอกเลยว่าเครื่องมือที่ใช้เนี่ยก็คือคำว่า care นะครับ care หมายถึงว่าเรามีความเข้าอกเข้าใจแล้วดูแลกัน นะครับ พูดคุยกันได้อะไรกันได้ เวลาเกิดปัญหาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นมา สามารถนำเสนออะไรกันได้ เป็นในเรื่องของ care นะครับ แต่พอมาดูฝั่งนี้นะครับ เครื่องมือที่เราใช้แรก เราใช้การควบคุม นะครับ เพราะว่าคนกลุ่มนี้จะมีอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะแล้ว ใช้หลักการควบคุม นะครับ ควบคุมด้วยอะไรก็คือด้วยกฎกติกาที่เรามีอยู่ ไม่ให้มีกำลังมากขึ้น ไม่ให้มีจำนวนมากขึ้น นะครับ แต่ยินดีที่ถ้าเปลี่ยนมาตรงนี้เราก็เข้าระบบของเรา Care Support แล้วก็ให้การ เติบโต นะครับอาเขาถามเขาทำเพื่อตัวเขา นะครับ ความสำเร็จในงานความสุขในงานก็เหมือนความมั่นคงมั่งคั่งของชีวิตคุณแล้วก็ครอบครัวคุณ แล้วทุกอย่างจะไปได้ดี ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
งานที่มันจะออกมาดีที่สุดมันก็จะต้องออกมาจากทีมที่ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันก็เลยสำคัญนะครับ เฟสแรกก็คือเรื่องของเราเรียกว่า ซี หนึ่ง นะครับ ซี หนึ่ง ก็คือ change mindset ก่อน อย่าเพิ่งไปทำ process อะไรนะครับ แล้ว ซี สอง ก็คือ change culture นะครับ หลังจาก mindset เปลี่ยนแล้วก็ change วัฒนธรรม change วิธีการทำงานนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ change result แต่ปัญหาคือแล้วจะทำยังไง change mindset ทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยคือตัวเรานะครับ ต้องเป็น role model ก่อนไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พี่ฉัตรเคยบอกว่า โอ้คุณมาทำงานเนี่ย คุณจะต้องมีพลังมากกว่าทีมงานคุณ คุณต้องการให้ทีมงานคุณมีพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้อง ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มีที่มาเลยเทคนิคแรกที่ได้เรียนรู้จากพี่ฉัตรก็คือ การตั้งคำถามตัวเองทุกๆเช้า ว่าวันนี้ครับเราตื่นมาพลังงานเราอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างน้อยต้องเก้าหรือสิบใช่ไหมครับ แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันมันก็ไม่ได้ทุกวันหรอกบางวันมันห้าแต่เมื่อไหร่ที่ก้าวเข้าโรงงาน เราจะต้องปรับเป็นสิบทันที ตอนเช้าเนี่ยเราจะมี Morning Meeting กับทีมที่เป็นน้องที่เป็นวิศวกรแล้วก็ช่างประมาณสักสามสิบคน งานช่างอะครับ เราจะลิงก์ยังไง เราจะ connect ยังไง ให้เขาเห็นว่าคุณผลิตลูกกอล์ฟลูกนี้คุณกำลังจะส่งไปให้โปรตีทัวร์นาเมนต์ที่จะชิงรางวัลเป็นร้อยล้าน เทคนิคหนึ่งที่ใช้ก็คือ เสริมสร้างความภาคภูมิใจในงานของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยงานใหญ่ให้เขาเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจมีส่วนร่วม connect ถึงผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น
วันนี้ที่เข้ามาดูแล้วพยายามแบบจับจุดได้คือเรื่องของการบริหารคนมากกว่าว่าเราจะทำยังไงให้ เอ้ย คนที่อยู่กับเราเนี่ยอยู่กับเราได้นาน แล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็จงรักภักดีหรือว่า loyalty กับเรา มีเรื่องของ key takeaway ต่างๆ ที่ได้รับตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกเอ่อ happy workplace มันก็มีประโยชน์มากๆในการที่ว่าเราสามารถไปปรับใช้ได้เลยกับกับธุรกิจที่เราทำเองอยู่แล้วด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณอีกทีนึงนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
พอเข้าไปดูโรงงานแล้วรู้สึกว่า พนักงานทุกคนคือดู happy กับการทำงานมาก ๆ เลยอะค่ะ คือเราไม่คิดว่า เอ้ย คือด้วยความที่เราเองก็คือเหมือนแบบทำธุรกิจอยู่กับน้อง แล้วก็แบบดูพนักงานเองเหมือนกัน แล้วก็เห็นแบบ เออ เราเราได้รู้ว่าปัญหาการดูพนักงานมันเป็นยังไง แล้วพอมามาดูอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราได้ key take away ไปเยอะมากๆ เรารู้ว่าเราควรจะต้องเติมอะไรหรือว่าระวังหรือว่าควรที่จะแบบใส่ใจกับเรื่องอะไรมากขึ้น เพื่อที่จะให้แบบคนที่อยู่กับเราเนี่ยคืออยู่เหมือนเป็นครอบครัวอย่างที่เราพูดว่าเป็นครอบครัวจริง ๆ
ผมสัมผัสได้เลยว่าทุกคนน่ะรักองค์กรอย่างแท้จริง เหมือนองค์กรให้อะไรกับเขาหลาย ๆ อย่างมาก ซึ่งมันก็มาสะท้อนกับถึงตัวองค์กรเราเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมได้ไปในวันนี้ก็คือในเรื่องของระบบการทำงานระบบ safety นะครับที่ที่เห็นเลยว่า Titleist เนี่ย เจ๋งมากและสามารถเอากลับไปใช้ได้ หรือแม้กระทั่งที่เป็นเกี่ยวกับ Happy เอ่อ Happy Workplace Happy Relation Happy Body อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ อย่างเช่นแบบโรงงานผมอย่างเงี้ย พอพูดถึง Happy Body อ่ะพี่ๆเขาพูดถึงเรื่องผักออร์แกนิกถูกไหมครับ อย่างของผมอย่างเงี้ยผมมีที่ที่ให้พนักงานได้ปลูกผักผลไม้กินเองแบบออร์แกนิก เออเราก็เดี๋ยวจะเอาตรงเนี้ยไปขยายแคมเปญของที่โรงงานต่อ ก็ได้ไอเดียไปไปพัฒนาหลาย ๆ อย่างครับ
วันนี้ได้ได้เห็นมุมมองของการเอาไคเซนไปใช้ในรูปแบบต่างๆ ได้เห็นว่าไอตัว skill card เนี่ยจริงๆมันมีข้อดีในด้านหลาย ๆ ด้านเลยที่ที่พี่ฉัตรได้ได้วางไว้นะครับ ก็คิดว่าเรื่องพวกนี้จะเอาไปปรับใช้กับที่บ้านเพื่อที่จะอาจจะช่วยในการช่วย drive คนที่ที่ทำงานด้วยกันเลยครับ แล้วก็ สร้างเสริมชีวิตให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ผมรู้สึกปลาบปลื้มใจมากแล้วก็แบบดีดีใจแทนแทนพี่ฉัตรนะครับที่แบบโอเคมีมีสิ่งแวดล้อมที่เราแบบสามารถสร้างขึ้นมาได้แล้วก็ทุกอย่างเป็นแบบ ทุกคน happy จริงๆ คนดีเนาะเราต้องเลือกคนดีก่อนแล้วก็จะมีทีมดี ครับแล้วก็ พอมีระบบที่ดีผลลัพธ์ก็จะออกมาดี ครับวันนี้ก็ได้ตรงนี้ไปก็จะเอาไปปรับใช้กับกับที่บ้านแล้วก็อนาคตต่อไปครับ
โอเป็นคนชอบชอบฟังตัวอย่าง บางทีเราเอา framework ไปอ่ะเราเรารู้แหละว่าเออไอเนี้ยทำแบบเนี้ยน่าจะดี แต่แบบเราไม่รู้ว่าจริง ๆ เขาเอาไป implement ยังไง อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ก็จะมีแบบอ่ะให้กดตอนเข้ามายิ้ม กลางบูดอะไรเงี้ยโอรู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถเป็นตัวอย่างให้เราเอาไป adapt ปรับใช้ได้ง่ายมากขึ้น สิ่งที่ชอบมากที่สุดคือ ไม่รู้ว่าจะมีที่ทำงานสักกี่ที่ที่จะมีวันแบบวันนับของวัน warehouse แบบเนี้ยที่จะทำให้ทุกคนแบบ กด stop กดปุ่ม stop งานตัวเองแล้วออกมาช่วยกันเพื่อทำความสะอาดเอยเมื่อนับสต็อกเอยอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า มันเป็น culture ที่เออ ฟังแล้วก็น่าสนใจ
เออตื่นมาวันนี้เราแบบมีพลังงานเท่าไหร่ เราต้องมีพลังให้มากกว่าทุกคนที่กำลังตามเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเช็คตัวเองก่อนเออวันนี้ฉันรู้สึกอะไรยังไงนะอะไรเงี้ยก่อนที่จะออกมาเจอผู้คนแบบเราจะแผ่แบบ energy ดีๆออกไปไหมหรืออะไรเงี้ยเออก็เห็นแบบแล้วพี่ฉัตรก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็ยังสัมผัสอะไรแบบนี้ได้อยู่ <laughs> ก็คิดว่าตรงนี้น่าเป็นแบบ key ที่ที่จะนำไปปรับใช้ต่อค่ะ เพราะว่าก็ต้องคุยกับคนเยอะเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ชื่นชอบคำหนึ่งที่พี่คนหนึ่งเขามาพูดว่าเขาระบบที่ระบบที่ดีแต่ปราศจากคนทำมันก็ไม่รู้ว่าระบบนั้นมันจะสืบเนื่องต่อไปได้หรือเปล่า ที่นี่มีเสน่ห์เรื่องของการแบบดูแลใจของพนักงานเหมือนมีสร้างเสริมสุขภาวะด้วยใช่ไหมมีพบกับนักจิตวิทยาด้วย ก็ชอบชอบตรงนี้ครับผมแล้วก็ผมเห็นวิธีคิดของของผู้บริหารนะมันส่งทอดไปถึงพี่ๆพนักงานทุกคนได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยในการแบบสื่อสารสิ่งที่เราคิดสื่อสารสิ่งที่เราเชื่อออกสู่พนักงานของเรา
เหมือนที่พี่ชันบอกอะค่ะคือคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในองค์กรคือถึงแม้จะมีเครื่องจักรที่ดีหรือว่าระบบที่ดีแต่ว่าถ้าคนไม่แบบไม่เข้าใจหรือว่าไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามได้อย่างเงี้ยธุรกิจก็จะไม่สามารถเดินต่อไปได้เหมือนพี่ฉัตรมีการสื่อสารกับพนักงานว่าเราต้องการมีเป้าหมายแบบไหนแล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติแบบไหนทำให้พนักงานทุกคนอะมีแนวคิดหรือว่าการปฏิบัติงานที่ตรงกันกับองค์กรทำให้องค์กรสามารถเดินหน้าอย่างพัฒนาต่อไปได้ค่ะ
ผมจำได้ว่าผมฟังพี่น้อยอยู่ แล้วมันมีช็อตเล็กๆ น้อยๆ ที่พี่น้อยอ่ะสามารถไล่ happy เอ่อ aspect อ่ะได้ครบทั้ง สี่ อัน โดยที่โดยที่เราไม่ต้องไปบอกอะไรแก อยู่ดีแกก็ไล่ออกมาได้เลย มันแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของ policy แต่มันคือเรื่องของเอ่อ execution โดยเหมือนอยู่ในสมองเขาอยู่แล้ว ผมเลยเชื่อว่าแบบเออที่เนี่ยให้ความสำคัญกับคน แล้วมันนำมาซึ่งกระบวนการแล้วก็ผลลัพธ์ อย่างที่สองที่ผมชอบคือพี่โอแกพูดเรื่องหนึ่งก็คือ positive reinforcement ซึ่งผมตรงเนี้ยชอบมากที่ว่าวันวันหนึ่งเราเจอเหตุการณ์เป็นสิบเป็นร้อยแต่การที่เราเจอเหตุการณ์นั้นบางทีมันไม่สำคัญเท่ากับการที่เรา react ต่อเหตุการณ์นั้นเนาะ
พอดีได้มีโอกาสฟังคลิปของพี่พอล พัทรพลพอดี แล้วแบบเขาพูดถึงแนวคิดของ Atomic Habit ครับผมก็คือพัฒนาแค่วันละ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพัฒนาทุกวันทั้งปี คุณจะทำงานได้ดีขึ้น สามจุดเจ็ด เท่า ผมก็เลยเข้าใจว่าทำไม Titleist ถึงเป็นที่หนึ่งครับผม Vision กับ Mission นะครับ มันไม่สามารถประสบความสำเร็จด้วยตัวมันเองได้ แต่ว่าเป็นคนที่ทำให้สองสามสิ่งนี้ครับประสบความสำเร็จ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ได้นำไปใช้มากที่สุด
รู้สึกชื่นชอบในการที่ใส่ใจคนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราจะดึงคนยังไงให้เขาอยู่กับเราได้นาน ส่วนหนึ่งความยากของงานเฟิร์นเนี่ยก็คือการที่รับนโยบายจากผู้บริหาร แล้วก็ดูพนักงานปรับเช็คกฎระเบียบอะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างชอบในเรื่องของการที่บอกว่าวันนี้ยังไม่ success ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยแบบพัฒนาขึ้นมาแล้ว ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ตรงค่อนข้างตรงกับที่เฟิร์นจะบอกน้องที่ทำงานด้วยกันประมาณว่าน้องจะชอบบอกว่าตัวเองไม่เก่ง แต่เฟิร์นจะบอกน้องตลอดว่าวันนี้ไม่เก่งไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราก็เก่งได้ วันนี้เราเก่งกว่าเมื่อวานแล้ว
หนูชอบประโยคที่พี่พูดว่า เออคนเนี่ยไม่ใช่แค่ทรัพยากรของโรงงาน เราคนทุกคนไม่ได้ทำงานเพื่อบริษัท แต่ว่าทำงานเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อครอบครัวด้วยค่ะ อีกอันที่ประทับใจก็คือตอนเดินไปดูอะค่ะ ที่มันจะมีบอร์ดแบบแปะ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 อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้เห็นเลยว่าโรงงานอะมีการพัฒนาในทุกๆวันจริง ๆ แล้วก็ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของทุกคนจริง ๆ
ผมสงสัยมากเลยว่า vision เนี่ยมันเอาไป apply ยังไงบ้าง ตั้งคำถามตั้งแต่ต้นเลยว่า เอ้ย เราตั้งขึ้นมาเฉยๆหรือว่ายังไง แต่ผมไม่แน่ใจว่าพี่ฉัตรจงใจหรือเปล่าที่พาพวกเราเนี่ยไปตอบคำถามนี้ทั้งหมดเลย อย่างแรกก็คืออย่าง Product ก็คือที่ผมสังเกตก็คือมีการทำ quality control อยู่แล้วทำให้ลูกกอล์ฟทุกลูก หรือว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นงานเนี่ยมันมีคุณภาพ อันนี้สองก็คือ process process ก็คือวันเนี้ยเราได้ไปเดินไปดูตั้งแต่กระบวนการแรกถึงกระบวนการสุดท้าย ว่าโอเค มันมีลำดับขั้นตอนยังไง แต่ละขั้นตอนเนี่ยมีการเอ่อทำให้มัน lean ขึ้นยังไง หรือว่ามีการใช้ tools ต่างๆ เข้ามาพัฒนายังไง ให้มันมีการลดต้นทุนหรือว่าทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และอย่างสุดท้ายก็คือเรื่อง people ที่ทุกคนเห็นพ้องต้องใจกันว่าบริษัทนี้มีการดูแลบุคลากรแล้วก็มีการพัฒนาได้ทำให้เขาเนี่ยได้เอ่อจับงานที่หลากหลายมากขึ้น ให้เขารู้จักตัวเองมากขึ้น หรือว่าให้เขาค้นพบกับความหมายของชีวิตเขามากขึ้นครับ
มาที่เนี่ยค่ะคือครบจบเลยคือไม่ใช่แค่ว่าเรามารู้แค่ว่า mission ที่นี่คืออะไรแต่ว่า mission อะสามารถถูกถ่ายทอดผ่านคำพูดของพนักงานที่เขาไม่ได้มานั่งจำว่า mission ของบริษัทคืออะไรแต่เขาอะเข้าไปในความรู้สึกแล้วก็เข้าไปในซึมไปในชีวิตของเขาจริงๆค่ะก็เลยรู้สึกว่าประทับใจที่นี่มากๆเลยก็เหมือนได้มาเห็นแบบบริษัทที่เป็น ultimate goal ที่เรารู้สึกว่าเราจะเอาไปเป็นอย่างอย่างในเรื่องการตั้ง mission ให้ถ่ายทอดไปยังตั้งแต่ product ยังถึงผู้คนได้
มีความใส่ใจอะค่ะ คือตามตามตามผนังกำแพงที่แบบปกติ มันก็จะเป็นว่างๆใช่ไหมคะ คือทุกทุกที่ค่ะ จะมีบอร์ด จะมีบอร์ด จะมีรูป จะมีในเรื่องของเอ่อพวก พี่ที่เกี่ยวกับพนักงานดีเด่น หรือว่าจุดเล็กๆอะค่ะ เรื่องไคเซนว่าอ่ะพี่คนนี้คิดแนวคิดนี้มาอย่างเงี้ย เป็นจุดเล็กๆ แต่ ถูกออกมาโชว์ให้ให้เห็น อันเนี้ยคือหนูก็รู้สึกว่าคือที่เนี้ยเห็นคุณค่า ของทุกคน
ซึ่งก็อย่างที่ ทุกท่านได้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 รู้กันอยู่แล้วว่า flow system ระบบเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องของคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่เหมือนถูกย้ำ นะครับว่า ถ้าคนไม่มีใจที่จะที่จะทำงานเขาก็อยู่คงอยู่ไม่ได้ถึง สิบสี่ หรือ สิบ ปีอัพ สิ่งที่เขาสะท้อนออกมาจากตัวเขาก็คือเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ความปลอดภัยในการทำงานนะครับเป็นจุดที่เขายังยึดเหนี่ยวอยู่กับที่นี่นะครับทำให้บริษัทได้เหมือนมีบุคลากรที่ที่มีคุณภาพ แล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้ Titleist ประสบความสำเร็จ ถึงทุกวันนี้นะครับ
ชอบที่
พี่ชัยหรือเปล่าคะเป็นคนมาพูดเรื่องแบบว่าเขาจัดการกับคนที่เป็นเอ่อคนดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บริษัทและอีก สิบเปอร์เซ็นต์จัดการยังไงอะไรเงี้ยคือถึงแม้ว่าโอเคคน สิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาเป็นคนที่มีปัญหาแล้วเขาเปลี่ยนเป็นคนดีกลุ่มเป็นคนดีแล้วอะเราก็ต้อง treat เขาให้เหมือนกับคนที่อยู่ในกลุ่ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นเหมือนกัน success ของพนักงานนะคะไม่ใช่ของบริษัทให้ให้เขาคิดถึงว่ามันเป็น success ของครอบครัวเขาความมั่นคงของของเขาอะความสุขของเขา
เราอยากเป็นเราที่ดีขึ้น เพราะเราอยากให้คนใกล้ตัวเราหรือคนรุ่นต่อไปเขาได้รับประโยชน์จากตัวเรา ซึ่งมันรู้สึกว่าเพราะว่า core value เนี่ยมันทำให้ตัวพี่ฉัตรเองหรือพี่ๆ C level หรือว่าพวกที่เป็นผู้บริหารเนี่ยก็อยากทำตัวเองให้ดี เพื่อที่จะเป็น role model ให้กับพนักงาน และพนักงานก็ส่งต่อเรื่องดีๆของตัวเองให้กับคนในรุ่นต่อๆไป ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากเอากลับไป implement ก็คือเรื่องของการเอ่อให้ value ของคนดีก่อนคนเก่ง เพราะว่าคนดีเนี่ยเขาจะคิดถึงคนอื่น แล้วเขาก็จะสร้างบริษัทที่มันสามารถเติบโตได้จริง ๆ
I think it's nice that the leaders here are very open to feedback. They don't they don't put up the thing where, you know, oh, I'm the C E O, you don't talk to me. I know what's best for the company, you don't know. Uh, they receive input from three sixty and everything, and, and it really shows that as a leader, you really need to be uh, sort of like vulnerable or certain improvement that they do not agree with, they probably have to communicate very well. And so uh, very impressive which the H R department, uh, given that they have so many operations, so many equipments, and yet they still focus on the people.
พี่ฉัตรบอกเมื่อเช้าเขามียาเม็ดหนึ่งใส่ในใจ แล้วอยากทุกคนตื่นขึ้นมาทำงานใช่ไหมครับยาเม็ดนั้นน่ะพี่ฉัตรใส่เข้ามาในใจพวกเรา แล้วก็อยากให้พวกเราเนี้ยอยากจะตื่นขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลง เพื่อจะได้มีอะไรที่เอาที่ดีนำไปใช้ต่อไป ขอบคุณนะครับ
คือพี่เป็น leader ที่สามารถถ่ายทอดพลังงานจากจากตัวพี่เองออกไปได้อย่างเป็นรูปธรรมอะค่ะซุงรู้สึกว่า สุดท้ายแล้วในฐานะคนหนึ่งที่ก็บริหารองค์กรอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นยูโทเปียใหม่ ที่มัน balance ระหว่างระหว่าง soft แล้วก็ hard skill ได้อย่างดี เยี่ยม
พี่ฉัตรได้ passion ของคนในองค์กรได้ได้สุดยอดมาก ก็คือ วิธีสร้าง passion ให้มันเกิดในการอยากจะทำไปด้วยกันเนี่ยแล้วการทำให้ทั้งทีมไม่ใช่คนเดียวนะ ไม่ใช่ว่าพี่ฉัตรเดินไปคนเดียวนะ อีกอันนึงก็คือพี่ฉัตรเชื่อมโยงหลาย ๆ concept ที่มีในโลกเนี่ยออกมาให้เห็นบนชีตที่บอกนะฮะจากนั้นจาก conceptual ที่ถูกเชื่อมเนี่ยพี่ฉัตรจัดการ execute มันออกไป ออกไปสู่ action plan ที่น้องทำทุกคน แล้วทุกคนคิดเหมือนกันพูดเหมือนกัน อันนี้ก็ สุดยอดครับ ขอบพระคุณมากครับ
วันนี้พวกเราได้เห็นของจริง ทำได้จริง นะคะ แล้วเราก็ได้เห็นคนดี ในส่วนของคนดีเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ผู้บริหารที่ดี หัวหน้างานที่ดี พนักงานที่ดี แล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ รวมถึงข้อสำคัญของคนทำงานก็คือเงินดี สวัสดิการดี นะคะ แล้วท้ายที่สุดก็เป็น Happy Workplace มาก ๆ เป็นความรู้สึกในใจที่มีความรู้สึกประทับใจสุด ๆ ในวันนี้
ก็คือเรื่อง Fish เนี่ย จากที่เล่ามาเนี่ยคิดว่าทุกคนคงมีความประทับใจเหมือนกัน และได้รู้เรื่องราวตั้งแต่แบบหลุมอากาศพิษเนาะ ไปจนถึงสิ่งที่ใครๆก็ตามอยากมาทำงานที่นี่ บัวว้าวมากกับทุกคนที่เป็นทีมของพี่ฉัตร ที่สามารถพูด plan ของของการที่บัวอยากทำงานบริษัทของตัวบัวเองเนี่ย ได้ออกมาแบบ ได้ครบจบสมบูรณ์ ระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สาม คืออยากเอาสไลด์แผ่นนั้นขึ้นมาฉายแล้วรู้สึกว่าโห นี่คือสิ่งที่เราแบบคิดมาตลอดและสามารถสรุปได้ใน แผ่นเดียวด้วยคำพูดง่ายๆ ประทับใจมากๆที่พี่ฉัตรสามารถทำให้ทีมทุกคนและทีมทุกคนก็ willing ที่จะทำให้บริษัทเป็นในบริษัทในอุดมคติแบบนั้น และณตอนนี้สิ่งที่เรายืนอยู่ในบริษัทนี้คือ living proof evidence ของ company that เกิดขึ้นจริงๆ จากหนังสือ Fish จริงไหมคะ ขอบคุณมากแล้วก็ขอตบมือให้พี่ฉัตรแล้วก็ทีมงานทุกๆคนมากๆเลยค่ะ
ผมประทับใจที่น้องๆเขา เขาเขามีความตั้งใจที่มามาฟังในสิ่งที่เราถ่ายทอดให้ เขามีทัศนคติที่ดี แล้วก็มีวิธีการตั้งคำถามที่คมมาก น้องสามารถถามเราแล้วมันก็ทำให้เราไปฉุกคิด ไปไปนั่งคิดได้ว่าเออเราถ้าเราตั้งคำถามแบบนี้แล้วเราก็ตอบตัวเองเนี่ยมันก็ได้เรียนรู้ไปร่วมกัน
บริษัทบางบริษัทเขาใช้ core value มี safety นะพี่คำว่า safety ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วตัวนั้นอ่ะชอบมองไป safety เรื่องไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่โอเคไหมแต่ว่าถ้าเป็น inner safety คืออะไรฮะภายในคุณ safe แล้วอ่ะ คุณ safe ภายในอ่ะคุณ happy อ่ะคุณจะกล้าช่วยคนคุณจะกล้าออกไปรักคนเพราะข้างในคุณมัน มันมันอิ่มแล้วอ่ะมันเต็มแล้วอ่ะ มีคำหนึ่งเขาเรียกว่า culture ใช่ไหม culture เป็นอะไรที่คนเราละเลยไง คือวิศวกรสมัยก่อนมาถึงก็จะเล่นแบบผลิตผลิตผลิตสร้างสร้างสร้างนะ แต่เรื่องคนเนี่ยมันก็เรื่อง culture culture ก็คือสันดานหมู่ ที่มีประโยชน์ก็คือ ดี เอ็น เอ องค์กร นั้น culture เนี่ยก็เห็นค่านิยมหลักเนี้ย ตัวเนี้ยกว่าจะได้ค่านิยมหลักตัวนี้มาเนี่ยสำคัญมากเลย มันทำให้องค์กรพี่อยู่ได้กี่ปีเนี่ยห้าสิบหกสิบปีแล้วมั้ง เก้าสิบ เก้าสิบกว่าปีแล้วอะทีนี้เวลาเราประชุมบริษัทอะเราชอบประชุมแต่ตัวเลขกำไรขาดทุนอะไรกันใช่ไหม แล้วเคยประเมินไอ้เรื่องค่านิยมหลักหรือเปล่าว่าทำได้จริงหรือเปล่า ดูข้อแรกเนี่ยผมว่าเป็นคำตอบของน้องหลายๆคนเลย ความมุ่งมั่นที่จะอะไรฮะ เพื่อรับใช้ เพื่อแก้ pain point ให้กับคนที่ซีเรียสในกีฬากอล์ฟอ่ะก็คืออันที่หนึ่งฮะลองกลับไปนึกถึงตัวเราเองอ่ะ
ครับผม
เราเราบ้ามุ่งมั่นแค่ไหน เอส เอ็ม อี เนี่ยจะประสบความสำเร็จ
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำคือบ้า บ้ากับแม่งก่อนแล้วคนพวกนี้ไม่ได้มีเงินเป็นตัวตั้งเห็นไหมฮะจิตวิญญาณคนมองไม่เห็น คนมองไปเรียนเรื่องของผู้นำจริงๆจิตวิญญาณผู้นำมันคืออะไรอ่ะคือมรรคมีองค์แปด
ครับ
mindset ที่มี mindset อันที่หนึ่งใช่ mindset ไหมครับ มุ่งมั่น
ใช่
mindset เกือบหมดเลย ข้อห้าอะไรวะ
ข้อห้าความซื่อสัตย์
โอ้โหอันนี้แม่งโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ครับ
สัจจะวาจา มันก็อยู่ในสัมมาวาจา แล้วก็ตัวที่ไฮไลท์ที่สุดที่ทุกบริษัทขาดเลยนะในไทยแลนด์เนาะ ถ้าสำเร็จคือเรื่อง respect
ครับ
respect นี่เป็นสิ่งที่จารย์แคร์ที่สุดนะ respect ก็หมายความว่าอะไรฮะ ไว้ใจเขาไหม ไว้ใจเขาไหมเขาทำหน้าที่เขา ใช่ไหม คุณไว้ใจไหมว่าเขาเป็น เอช อาร์ พวกคุณเป็นกิ่งก็ต้อง respect ลากเขา
อืม
อ่ามันเป็นหน้าที่ใครหน้าที่มัน กว่าจะได้ไอ้หกตัวนี้นานไหมพี่
ครับ
นะ ผ่านการร้องไห้และหัวเราะทั้งเจ็บปวดกันมามากมายกว่าจะเจอไอ้ตัวเนี้ย